ปลาทอด
ปลาทอดเหรอ
How much?
How much?
Yeah, 1,000.
1,000
1,000 อันนี้
1 4 1,000 each.
อ๋อ
1 4 1,000. ဖန်ချက်
อ๋อ
1,000 จาน
one อันนี้ 1,000
นี่นี่นี่เขาทอดอย่างนี้เลย
Yeah, one ဖန်ချက်ဖန်ချက်
From Irrawaddy อ๋อ
ဧရာဝတီ river.
อิราวดี
อ๋อนี่ปลามาจากแม่น้ำอิราวดีนะครับ
อิราวดี River
Yeah, one bar, one more.
Yes.
ชิ้นละเท่าไหร่
1,000 จาร์ด
เดี๋ยวมาลองกินดู
อันนี้เป็นปลาชุบแป้งทอดนะคะ จากแม่น้ำอิราวดีค่ะ ที่เมียนมาค่ะทุกคนให้ดู
อันนี้อยู่เมืองมิงกุลนะครับภูมิภาคสกาย
ใช่ อันละ 1,000 จาร์ดค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมดู ใครเคยกินบ้างคะ อันนี้
ใครเคยกิน
มันปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เป็นปลาแม่น้ำ
เออ ปลาซิว ปลาซิวอะ
ลองกินดู
ဒီကလာဒီအသေးနဲ့လဲပေးအောင်
อ๋อมีซอสมีซอสเป็นยังไงบ้างกินเปล่าๆใช่ไหม
อ๋อมีซอส กินเปล่าๆก็อร่อยฉันชอบกินเปล่าๆ
แล้วก็ลองอันนี้ เดี๋ยวลองดู
Fish
อันนี้เป็นกุ้ง อุ้ยเป็นไง
กุ้งอร่อย
กรอบมากเลยอ่ะ
เฮ้ยกุ้งอร่อยนะ
<laughs> เสียงกรอบมาก นี่เขาเพิ่งขึ้นสดๆเลยเนี่ย ร้อนๆเลย
ทอดร้อนๆเลย yummy yummy
<laughs>
อร่อย
ဒီသားထည့်ပေးမယ်နော်
เจซูแบ
<laughs> แต่ว่าใส่แป้งเยอะไปหน่อยนะ
<laughs> เออ
มันเลยหนา เนี่ยแป้งมันจะหนาหน่อยๆ
ใช่ โอ้นี่ไงนี่ไงวิธีการทำของเขานะครับ เขาจะใส่ถ้วยมาอย่างนี้
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
นี่ แล้วก็จะลงนะครับคอยดู โอ้นี่แล้วก็จะออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ อันนี้อะไร
โอ้ ร้อนๆเลยเขาให้ชิม
อันนี้แบบร้อนๆร้อน
ใช่
သုံးခုလို့ရ
ๆขึ้นมาจากเตา เป็นไง
อร่อยกรอบมาก
โอ้
တော့ဒီမဲ့လေ
เฮ้ยแบบทอดสดๆนี่แบบอร่อย
อันนี้แป้งมันจะหนาไปหน่อย ใช่ อันนี้แป้งมันจะหนาไปหน่อย
นี่
เมื่อกี้กินแบบชุบแป้งน้อยๆอร่อยมาก
เออ อร่อยไหม
อร่อย พี่เขาชิมแบบร้อนๆ อร่อยมาก
<laughs> นี่ขายกันอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยชิ้นละ 1,000 ก็ประมาณ16
ใช่
บาท
ใช่
16 บาทเนี่ยขายดีมากเห็นไหมมีคนมาซื้อตลอดเลย
อร่อย
เออ ไปเจซูบา เจซูบาบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับไป